นนะครับโอเคนะครับอ่ะจัดเลยครับจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งสองสาม เฮ้ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งช้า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 เสื้อผมมีเยอะครับ ใครที่เขียนชื่อแล้วต่อไปสมัครแล้ว อ่าไม่ต้องรอครับ ต่อไปเลยครับ อ่า เป็น background ที่ทางด้านหลังนะครับ เป็น backdrop ป้ายของท่านผู้ว่าราชการได้รับไปแล้วนะครับขอความร่วมมือขอความเหลืองสีสัญลักษณ์แห่งการจงรักภักดีและติดเบอร์ติดป้ายแบบประกวดนางสาวไทยยังไงยังไงเลยครับพื้นที่โดยรอบของเขื่อนภูมิพลส่วนนอกนะ ขออภัยนะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ครับเชื่อครับความเชื่อมั่นใจของคนจังหวัดตากคนเขื่อนภูมินะครับท่านจูงรถจักรยานมาถือใบสิครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยแล้ว กีฬาจักรยานด้วยนะครับอ่ะมาครับน้องแสน พิธี การเปิดการแข่งขันจักรยาน ครับสุพรรณนายก
ผมมาแค่เฉพาะ
มาหรือยัง
งานแข่งเท่านั้นครับตอนนี้ครับกรุงเทพ อยู่เขตรอยต่อนะครับ ปทุมธานีครับ อ่าถ้าในกรุงเทพมันเข้าเมืองเนาะเตะดูลงเนี่ยคุณอาลงก็กดได้หมดก็ลงแล้วปกติไม่มีอะไรเลย ลง เดียวดีแล้วทุกวันด้วยนะ โอเคเปล่า
เคารพพร้อมกับทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ต่อจากนั้นท่านประธานพร้อมกับทำพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้กล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
กระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายชูชีพ พงษ์ชัย ยกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลการบันดาลดล ให้ใต้พระวันตรายใดๆ พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
รองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก พี่น้องชาวจังหวัดตาก ที่มาขันขอขอบคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิด การจัดจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการและจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว การปั่นจักรยานเป็นประจำยังมีประโยชน์อีกมาก
เอ ซี ซี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยคน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้แทนการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมวลชนและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จักรยานชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งนับได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวสายที่ได้มาร่วมชุมนุม การจัดกิจกรรมณที่นี้จงประสบความสุขความเจริญอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วม
นาย นายก นายกองค์การบริหารส่วน นายกองค์การบริหารผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ผู้อำนวยการ กำนันตำบล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าปุย ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชน ตามครับวันนี้เดี๋ยวชมการถ่ายทอดสดของเราสองช่อง Thailand Cycling Association ครับจะได้เห็นรอย จังหวัดตากอ่ะวันนี้เอาเป็นจังหวัดเลยนะครับพร้อมๆสองสามเรารักจังหวัดตากเฮ้
ยังนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอพี่ๆข้างหลังชูมือหน่อยนะคะ
สองนาที
ตรงที่เป็นทางดีนะถ้าฝนไม่ตกไม่มีปัญหา ถ้าฝนตกก็มันเลย
ระวังนะลูกระวังนะช้าๆค่อยไปไม่เกี่ยวกันไปเลย
สดชื่น โอ้ เพื่อสุขภาพครับโอ้บรรยากาศสวยมากครับเขื่อนภูมิพลท่านบอกว่าเขื่อนตามมาแล้ว บรรยากาศครับสุดยอดเลยครับ
ครับ
อ้าว
เดี๋ยว แก้วแก้วครับ เจ็ดสิบแปดนะครับ
ไปลูกไป ทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลย
นั่งรอแล้วนะครับ
ไปลูกไป ไปนำหน้าไปเลย
เธอดี ครับ ใช่ครับด้านหน้าที่สีขาวเลยครับวัยรุ่นครับ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ออกทีวีหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้ให้ wristband ด้วยนะคะ
โอ้โหครับนี่ครับ generation ใหม่ครับต่อไปเขาจะเป็นนี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราครับซึ่งเรานับถือ กันมานะครับว่า ครับเป็นอะไรกันกับพระธิดาเจนไหนครับคุณแม่
เป็นย่าเป็นย่า
อ๋อเป็นคุณย่าเป็นตระกูลเดียวกันโอ้ยเจ็ดสิบสามปีครับสุขภาพแข็งแรงแบบนี้มิน่า
คุณครูดูกล้องค่ะคุณครู
ครับขยับทางด้านนี้นะครับนี่ครับรอยยิ้มที่อบอุ่นครับต่อไปผู้เข้าร่วม ที่เราอยากจะให้เป็นสีสันบรรยากาศนะครับนะ ที่จะได้รับรถจักรยานครับครับอ้าวถือไว้อ่าครับครับคุณแม่ฝากถ้วยไว้กับน้องสาวผมก่อนครับอ่าคุณพ่อฝากถ้วยไว้กับน้องสาวผมก่อนครับฝากถ้วยไว้ก่อนครับครับก่อนระหว่างทางจะเจอยักษ์นะครับอ๋อคุณโอ้โหครับอ่าแกะไว้เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยเปิดครับดึงไว้ก่อนนะครับ ครับ มะเยอุอะตุเปติเห
อ่ะเปิดดูลูก
หนึ่งสองสามใครได้รถบอกผมทีครับครับ ไหนครับไหนเอ่ยมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งสาวน้อยคนสวยสาวน้อยคนสวยคุณย่าจะได้ด้วยไหมวันนี้ไม่ได้ครับขอแสดงความเสียใจและและอ่ะทีมงานครับส่งรถจักรยานให้ท่านผู้ว่าครับโอ้โห ครับ <laughs> เป็นขวัญใจท่านผู้ว่าไปแล้วครับตอนนี้ครับมอบไปรางวัลเอาไว้นะครับอ่ะถือถ้วยรางวัลเอาไว้ครับส่งถ้วยรางวัลให้น้องถือไว้ครับอ่ะของน้อง เป็นการมอบรางวัลผู้เข้าร่วม การราชชนนีพันปีหลวงครับวันนี้โอ้โหน้องมาเข้าวงการบันเทิงหน่อยนะจ๊ะ พี่สุชาสารประสงค์ครับขึ้นมาเลยทีเดียวดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาครับเป็นผู้อนุรักษ์นะครับลำ อยู่ที่บ้านนี่แม่นะครับครับแล้วก็น้องอนุชานะครับเป็นการ ท่านผู้มีเกียรติครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามชมการถ่ายทอดสดทั้งสองช่องทางช่องทาง YouTube ที ซี เอ ผมอยู่ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากอำเภอสามเงาครับการแข่งขันจักรยานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณสวัสดีครับเรารักเขื่อนภูมิพล